สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ กับคลิปที่ 22 นะคะ กับสูตรที่ 17 สูตรนี้บวก 1 นิ้วไม่พอ เราจะลบ 9 แล้วก็เพิ่ม 10 สูตรนี้จะจำง่ายมากเลย เพราะว่าลบหมดมือเลย ลบมือขวาแล้วก็เพิ่มมือซ้ายนะคะ แบบฝึกที่ใช้ฝึกสูตรนี้จะอยู่หน้าที่ 93 ถึง 95 ส่วนหน้าที่ครูเหมียวยกตัวอย่างจะอยู่หน้าที่ 93 นะคะ เซตศูนย์พร้อมกัน 2 มือ รอบแรกดูก่อน รอบที่ 2 ทำตาม รอบที่ 3 ค่อยทำด้วยตัวเองนะคะ 10 ข้อเหมือนเดิม อย่างข้อแรกเลย 2 บวก 1 บวก 6 ดีด 5 6 แบบนี้ บวก 11 10 ก่อน เจอ 1 นิ้วไม่พอละ ลบหมดมือเลยค่ะนักเรียน ลด 9 แล้วก็เพิ่ม 10 คำตอบคือ 20 นั่นเอง ต่อไปข้อ B 22 บวก 5 บวก 2 เจอ 1 ทำไง ลด 9 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 30 ต่อไปข้อ C บ้าง 2 บวก 22 บวก 5 บวก 11 10 ก่อน เจอ 1 ทำไงคะ ลด 9 มือขวา เพิ่ม 10 มือซ้าย คำตอบคือ 40 ต่อไปข้อ D มีอยู่เท่าไหร่ 4 บวก 5 เจอเลข 1 อีกแล้ว ลด 9 เพิ่ม 10 บวก 8 5 6 7 8 คำตอบคือ 18 นั่นเอง ต่อไปข้อ E ค่ะ มีอยู่เท่าไหร่ 3 บวก 6 ดีด 5 6 บวก 1 เจอ 1 ลด 9 เพิ่ม 10 บวก 1 อีกทีนึง นิ้วพอ คำตอบได้เท่าไหร่คะ 11 ต่อไปข้อ F มีอยู่ 2 ลบ 2 บวก 9 บวก 1 ทำไง ลด 9 แล้วก็เพิ่ม 10 คำตอบคือ 10 ต่อไปข้อ G บ้าง 78 มี 7 กับ 8 ลบ 55 บวก 6 ดีด 5 6 บวก 1 ทำไง ลด 9 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 30 นั่นเองค่ะ ต่อไป 58 มี 5 กับ 8 บวก 11 11 นิ้วพอ บวก 1 อีกทีนึงพอไหม ไม่พอละ ลด 9 แล้วก็เพิ่ม 10 บวก 13 ได้คำตอบละ 83 นั่นเองค่ะ ต่อไป มีอยู่ 56 ดีดมา บวก 3 บวก 11 10 เจอ 1 ลด 9 เพิ่ม 10 บวก 9 เต็มมือเลย คำตอบคือ 79 อีกข้อหนึ่ง 18 ลบ 1 ลบไป บวก 2 ดีดขึ้นมา 2 บวก 51 ดีด 50 1 พอไหม ไม่พอ ทำไงคะ ลด 9 มือขวา เพิ่ม 10 มือซ้าย คำตอบคือ 70 และนี่คือตัวอย่างการใช้สูตรที่ 17 นะคะ ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจหรือติดตรงไหน ให้ทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะ ฝึกให้คล่องก่อน ฝึกถามตอบด้วย แล้วค่อยไปสูตรต่อไปนะคะ